สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะสำหรับในที่ในช่องนะครับผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยฮานอยในวันนี้นะครับเนาะเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็โชคดีถูกหวยลาวหวยฮานอยหรือเปล่านะครับเนาะนั่นแหละนะใครอยากได้งบน้อยเน้นๆนะครับก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะก็สายด่วน นะครับสายด่วนฮานอยลงที่นี่ที่เดียวนะเมื่อวานนี้ให้5เนาะ ก็ไปเข้านะครับในที่ใน VIP นะครับ57เนาะนี่แหละตรงๆเลยนะใครอยากได้แบบนี้ก็ ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะก็อาจจะจับกับลาวพัฒนาก็ได้นะครับแต่เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาไม่มี5เลยนะครับมาดูผลของนะครับเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับในผลของวันที่24นะครับเนาะลาวสตาร์นะครับ4 48320นะครับก็ไม่มานะหนุน92หนุนไปออกลาวพัฒนานะครับส่วนในที่ในฮานอยพิเศษนะฮะออกไปในที่ใน670นะครับแล้วก็16นะก็ไม่เข้าอีกแล้วนะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ปรับสูตรด้วยกันเนาะเดี๋ยววันนี้ปรับสูตรแล้วกัน หลุดมา 2-3 วันแล้วเนาะนะครับฮานอยพิเศษเดี๋ยวปรับสูตรนะครับสูตรเดิมไม่ใช้นะฮะฮานอยปกติเนาะออกไปก็จะเป็นที่ใน0 59นะครับแล้วก็48เนาะมา2ตัวเลยนะบางท่านก็เอาเลขเด่นเลยไปจับคู่ก็นะครับ ไม่ใช่สิคนละวันตัวนี้ ลงมือนะครับ ของวันก่อนนะ629นะครับแล้วก็08นะก็มา9229นะเน้นๆเลยนะครับสำหรับ FC ตัวยง นะครับส่วนในที่ในนะครับ VIP นะออกไปก็จะเป็นในที่ใน3 1157เนาะ วันก่อนเข้าอยู่เนาะนะฮะเมื่อวานนี้หลุดนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปรุงกันไปนะครับส่วนในที่ในนอยรวมก็ไป เข้าใน57เนาะก็ไปเข้าใน VIP นะฮะตัดตรงนี้เข้าไหมมีไหมไม่มีนะครับเนาะก็จะเป็นผลของเมื่อวานนี้นะครับก็เมื่อวานนี้ใครไม่ถูกนะวันนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีนะครับขอให้เข้าขอให้เฮงเฮงปังปังแล้วขอให้แตก3นอยเลยแล้วกันนะเสียดายนะหวยลาวนะงวดก่อนนะให้ไป92เลยนะครับมาออกในงวดนี้นะครับตัวรูดตัววิ่งก็ไม่เข้าเนาะ นะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับมาดูนะครับแนวทางแรกก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ฟันตัวเดียวเลขเดียวตัวเดิมเช่นเดิมเหมือนเดิมวันนี้ให้ไปในที่ใน2นะครับเมื่อวานนี้ออก20เนาะ วันนี้ก็คงจะไม่น่าจะออก20อีกหรอกนะครับ ในเด่น2นะครับชุดแรก อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในที่ในลาวสตาร์แล้วกันแล้วก็หวังว่าจะมี2นะครับส่วนใน3ตัวนะครับ3ตัว3ชุดนะฮะ3ตัว3ชุดติดไว้แล้วกันเนาะติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นเนาะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูก3ตัวก็ได้นะสำหรับในที่ในลาวสตาร์นะครับต่อไปก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษนะครับ สำหรับนะฮะในฮานอยพิเศษก็ปรับสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ก็ให้ แม่นๆขอให้เข้าแล้วกันนะครับสูตรใหม่ลงวันนี้งวดแรกนะครับเนาะ ฮานอยพิเศษนะว่าเขาก็เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ9กับ0วันนี้นะครับสูตรใหม่ในชุดแรกนะฮะก็จะเป็นในที่ ก็หรือใครทุนน้อยนะครับก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้จับไว้แค่ในชุดแรกชุดข้างบนก็ได้นะครับคนจะถูกไม่ต้องไปซื้อเยอะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับส่วนที่ในชุดที่2นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะสำหรับในที่ในฮานอยพิเศษสูตรใหม่เนาะส่วนใน3ตัวก็ติดไว้นะครับติดไว้น้อยๆนะพอได้ลุ้นนะครับเผื่อโชคดีเผื่อถูก3ตัวตรงๆนะฮะสำหรับใน ฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนถัดไปนะครับถัดไปก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกติก็เมื่อวานนี้นะครับเข้าไปในที่ใน29นะครับ29วันนี้ขอให้เข้าอยู่แล้วกันนะวันนี้ก็ให้ไปในที่ใน2กับ3นะในเลขเด่น ในเด่น2นะครับเด่น2อาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะครับเนาะ นะใช่ว่าไม่เคยออกเลขเดิมก็เคยออกเลขเดิมอยู่เด้อนะครับสำหรับนะฮะในที่ ฮานอยปกตินะครับส่วนนะฮะต่อไปก็จะเป็นในที่ในเด่น2ไปแล้วต่อไปเป็นเด่น3นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในฮานอยปกติเด่น2นะครับแล้วก็ในที่ในเด่น3นะครับก็ขอให้2มา3มีแล้วกันนะส่วนในที่3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในนะครับ1 2 8นะฮะ6 3 5 4 2 7นะฮะก็3ตัว3ชุดติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นนะเผื่อถูก3ตัวนะครับต่อไปเป็นในที่ใน VIP นะฮะก็ เข้าบ้างหลุดบ้างนะเมื่อวานนี้หลุดวันนี้ก็ขอให้มานะฮะขอให้เข้าแล้วกัน7กับ8วันนี้นะครับในชุดที่เด่น7นะครับ ก็สำหรับในชุดเด่น7นะครับเนาะก็หวังว่าจะมี7 7จะมาแล้วกันนะครับส่วนในที่เด่น8นะครับ7กับ8 8กับ7แล้วก็7กับ8นะขอให้มาแล้วกันหรืออาจจะออก8 4เหมือนเมื่อวานนี้นะครับสำหรับในเรา พัฒนานะครับเนาะ รู้สึกว่าลาวพัฒนานี่ออกเหมือนฮานอยปกติมา2งวดแล้วเนาะนะครับ สำหรับในที่ใน VIP นะครับเนาะในเด่น7แล้วก็ในที่ในเด่น8นะครับหรือถ้าไหนชอบในที่ในนอยรวม นำไปจับนำไปซื้อนะฮะสำหรับในนอยรวมวันนี้ให้ไปในที่ใน9นะครับแล้วก็0ได้เด่น9นะครับก็นอยรวมถ้าเข้านอยพิเศษนอยปกติแล้วนะครับ VIP ก็ไม่ต้องไปจับเนาะ นะครับแต่เมื่อวานนี้กว่าจะมาได้ก็ VIP เลยนะครับ ขอให้มาทั้ง3นอยเลยแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในนอยรวม ส่วนใน3ตัวนะครับชุดเดียวเท่านั้นก็จะเป็นในที่ใน2 9 8นะอย่าลืมนะไม่ตัดนะครับเนาะ ก็จะเป็นนะครับแนวทางของในวันนี้นะครับสำหรับในงวดของวันที่25วันคริสต์มาสนะครับเนาะ เฮงเฮงปังปังมันหมานนะครับสำหรับในฮานอยของในวันนี้นะครับสำหรับในวันที่25นะฮะใครอยากได้งบน้อยก็สายด่วน5คู่ก็ลงที่ที่เดียวนะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ